เออ โคตรเกลียนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิทะลึ่ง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 จะดิทะลึ่งไงทะลึ่งไงมันหลายครั้งแล้วมันหลายครั้งแล้วมึงอะมันหลายครั้งแล้วมึงอะมันหลายครั้งแล้วมึงอะมาดิยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปเฮ้ยปืนไม่ยังโกงผมบอกเลยว่าปืนไม่ยังโกงนะครับเฮ้ยโกงเกินโกงเกินเฮ้ยเฮ้ยติดหัวเฮ้ยยังโกงไอ้นี่ทะลึ่งไงมึงทะลึ่งไงมึง
Okay.
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับชาว Free Fire ทุกคนเลยอยู่กับผม TAMMER นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็
Chegou a hora,
จะมาสุ่มของกันอีกแล้วนะครับซึ่งโหดูดิคลิปก่อนที่เราสุ่มแบบชุดคาบุกิไปอะครับโคตรเท่อะ
solta o som.
คือโคตรเท่อะ
Chegou a hora,
ครับทุกคนโอ้โหเอามาแต่งตัวอย่างนี้โคตรเท่นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันมีปืนเข้ามาใหม่นะครับทุกคนซึ่งเป็น
solta o som.
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับนี่นี่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า Hipster Bunny นะครับโอ้ใกล้เทศกาลอีเตอร์อีกแล้วนะเมื่อปีก่อนก็มีเทศกาลอีเตอร์นะครับปีก่อนเป็นช่วงที่ผมเนี่ยเพิ่งมาเล่น Free Fire เลยปีนี้ก็มีอีกแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมหูโคตรเท่แล้วมีบัตรฟรีอยู่เก้าสิบสี่ใบนะครับกับเลขนำโชคไม่มีเลยมาดูกันว่าเราจะเสียเพชรสักเท่าไหร่นะครับก็ก่อนที่เราจะสุ่มกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับกดคนละหนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยผมขอแค่หนึ่งร้อยไลค์เท่านั้นนะครับผมคงไม่ขอทุกคนมากไปใช่ไหมกด subscribe ด้วยนะครับไปฮะสุ่มสุ่มมาเลยครับไปยังเขาให้ได้อะไรได้สกาถาวรครับไม่เอามาอีกทีฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ออกแล้วครับโอ้แต่เป็นแบบเช่าต้องบอกเลยว่ากระบอกนี้บวกระยะก็คือยิงไกลนะคือระยะ damage มันน่าจะเยอะนะหรือยังไงเนี่ยเนี่ยแต่ว่าคือเขาบอกมันดีเอ้ยทองอย่าบอกนะว่าผมโอ้โหได้ระเบิดครับไม่ออกทองมาเลยกูก็ตกใจมาฮะสุ่มต่อไปอีกทีหนึ่งครับได้อะไรเนี่ยผมไม่ได้ไปอีกทีหนึ่งฮะอือหือยังไม่ได้ครับมาดูกันว่าเราจะเสียเพชรหรือไม่เสียนะครับคลิปนี้ออกสักทีได้แล้วออกได้แล้วอีกยี่สิบไม่ได้โอ้ได้ได้สเปซถาวรแต่ผมอยากได้ไอ้นี่โอ้ได้สองถาวรได้กอซ่าถาวรอีกดวงโคตรดีอะครับกดสุ่มนี้ไปกดสุ่มนี้ไปโอ้ได้แต่ปืนถาวรแต่มันมีแล้วอะครับเลขนำโชคร้อยร้อยสิบแล้วนะครับเดี๋ยวเราเสียหกร้อยเพชรครั้งแรกมาดูกันมาไม่ได้อยู่ดีฮะถ้ามันจะตันร้อยห้าสิบนะครับผมว่าผมดวงซวยว่ะปืนเนี้ยปืนก่อนดวงโคตรดีปืนนี้ดวงโคตรซวยโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้สักทีมันตันแล้วไงไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่แต่ว่าเท่นะเท่เอาเรื่องอยู่เลยปะมันสื่อมันสื่อให้เห็นว่าดวงผมแม่งโคตรต่ำเตี้ยเลียดินนะครับ <laughs> โอเคครับแล้วเราก็ได้มันมาแล้วนะครับเห็นเขาบอกว่ามันสามารถเอาไปเล่นในโหมดเกรียนได้นะครับโหมดฟรีสไตล์ได้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับทุกคนมันจริงปะวะ เดี๋ยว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 ต้องลองครับอย่างนี้ต้องลองครับโอ้โหโคตรเท่ผมบอกเลย เย้ถืออย่างเงี้ยโคตรเท่ครับ ถืออย่างเงี้ยโคตรเท่ผมบอกเลย โคตรเท่อะ โอ้ดูดิก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาเกียนนะครับ <laughs> บอกเลยโคตรเกียนเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาเกียนในโหมดฟรีสไตล์นะครับผมมาดูกันว่าคนจะหัวร้อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเนี่ยจะเอาไปรีวิวในโหมดธรรมดาคือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มันหายากนะครับแล้วก็แล้วกระสุนมันค่อนข้างมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเลยเลือกที่จะมาเล่นในโหมดนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
อยู่แล้วไปฮะเดี๋ยวเราจะเล่นปืนอะไรดีรู้สึกว่ามันจะมีปืนใหม่มานะครับทอมสันนะไปครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นทอมสันให้ดูนะครับคือต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยได้เล่นเลยนะครับปืนทอมสันนี้ก็กดไลค์ subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอ้ยโอ้ยมีคนยิง snipe มีคนยิง snipe เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีคนเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งเข้ามาใจเย็นเพื่อน รู้สึกว่าจะมีคนข้างข้างบนนะครับ ลากหัวไปดิโอ้ลากหัวครับทำไมหรอลากหัว ลากหัวลากลากหัวครับเฮ้ยเฮ้ยปืนไม่ยังโกงผมบอกเลยว่าปืนไม่ยังโกงนะครับ เฮ้ยโกงเกิน โกงเกินเฮ้ยเฮ้ยติดหัวเฮ้ยยังโกงไอ้นี่ทะลึ่งไงมึงทะลึ่งไงมึง ทะลึ่งทะลึ่ง ทะลึ่งทะลึ่งไงมึงเอาคามายิงเนี่ยเอาคามายิงผมเนี่ยตลกเหรอฮะตลกเหรอเนี่ย ตลกเนี่ยตลกเหรอตลกเหรอตลกเหรอมีคนมาฮะ มีคนมาครับผม มีคนมาฮะมีคนมาฮะ มีคนมาฮะ มีคนมาครับผมมีคนมาครับผมเฮ้ยทอมสันโกงว่ะ ปืนอะไรอะไอ้นี่อีกไอ้นี่อีกนี่อะล่วงไปดี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ทำไมหรอ รู้จักหรือเปล่าปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยปืน M โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน snipe โดน snipe อ้อยิงตัวเองไอ้ห่าจะยิงออกนอกหน้าต่างนะครับเฮ้ยโกงโกงโกงทั้งทอมสันโกงทั้งไอ้นี่เลยครับ เนี่ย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 ล่วงสองล่วงสองเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยไปดิลูดไปดิลูดไปดิลูดด้วยทอมสันนะครับเฮ้ยผมไม่เอาเดี๋ยวโดนไอ้พวกเล่น snipe นะครับไอ้พวกเล่น snipe เกียนว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กูเกียนแล้วเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิ มาดิ เข้าหัวไปดิครับโอ้โหลากหัวยังโกงอ่ะ เฮ้ย ปืนทอมสันลากหัวโกงจังวะครับทุกคนแล้วนี่ยิงฟรีเหรอมึงอ่ะ ยิงฟรีเหรอครับ ยิงฟรีเหรอครับ ยิงโอ้โหโดนขาสับประชิด ฮ่าเอ้ยโดนขาสับประชิดนะครับ ทำไมเกรียนจังอะทำไม เนี่ยทำไมเกรียนจังอะทำไมทำไมเกรียนจังเล่าเกรียนกว่าทำไมหรอทุกคนกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอาปืนเกรียนเข้ามาเล่นให้ทุกคนดูแล้วใครมันยิงอะไรกันวะ เดี๋ยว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  รอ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 ดักเกิดรอดักเกิดมีดักเกิดปะมีคนเกิดปะ เฮ้ยมีคนมามีคนมา มีคนมามาดิมาดิซองควงทำไมหรอเอ้ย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  มาดิโอ้โหโดนมัน หันทีเดียวล่วงเลยผมไม่มีตัวละครอาวาโลนะครับถ้าผมมีนี่คือโคตรเกรียนอะ ใครมันยิงผมวะ เนี่ยมาดิมึงมาดิ มึงมาดิโอ้โอ้ทุกคนผมโดนลูดผมโดนลูด เดี๋ยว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  เดี๋ยวปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อนครับปั๊มยาก่อน ใจเย็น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  แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเราฆ่าคนได้เดี๋ยวเราก็ได้เลือดนะครับ เจ็บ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 มีคนเจ็บมีคนเจ็บ เลือดแค่ร้อยเอง โอ้ยทอมสันโกงจัดอะ ทุกคนครับทอมสันยังโกงอะผมบอกเลย เดี๋ยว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 หาหามุมก่อนหามุมก่อน เอ็ม เจ็ด เกียน เอ็ม เจ็ด เกียนโอ้ ไอห่า มัน protect ครับเมื่อกี้เนี่ย มัน protect อะครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหัวไปดิ เดี๋ยวมึงอะขึ้นขึ้นหัวไปดิ เฮ้ยเฮ้ยมีคนโอ้โหโดนดักผมมันมันมันมาหาผมเลยอะเกินไป เกินไป มาดิมาดิ protect เหรอมึงมึง protect เหรอ มึง เอาจริงแล้วมาผมเอาจริงแล้วมา มาทุกคนมาผมเอาจริงแล้ว ไอ้พวกเล่นไอ้พวกเล่นซองควงแม่งโคตรกวนตีนนะครับ ทะลึ่งไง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 มาดิมาดิ มาดิปืนเกียร์เหรอมึงเกียร์กันเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ทำไมยิงไม่ออกอ่ะ เฮ้ยในโหมดนี้มีปืน ซี ซี ไฟ ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะ ผมเพิ่งรู้ว่าในนี้มีปืน ซี ซี ไฟ ด้วยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยมาดิมาดิ มาดิ อยู่ไหนวะคนคนอยู่ไหนวะ เนี่ยโอ้ยตัวเนี้ยเกรียนเกิน เจ็บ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  เจ็บ เจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิทะลึ่ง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 ผมบอกเลย บางตัวมันก็ทะลึ่งคือตอนนี้เราเกิดในที่ที่แบบว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ยิงมั่วๆยิงสุ่มๆไปครับ ไปฮะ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 โอ๊ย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  โอ๊ย เดี๋ยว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  อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ไหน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  อยู่ไหน อ้าว มาดิมาดิเรียบเรียบ เอ้าเอ้าทำไมลูกกระสุนไม่ออกไปอ่ะเออทำไมลูกกระสุนไม่ออกไปอะครับเอาไอ้เชี่ยนี่ทะลึ่งไงทะลึ่งไงมันหลายครั้งแล้วมันหลายครั้งแล้วมึงอะมันหลายครั้งแล้วมึงอะมันหลายครั้งแล้วมึงอะ มาดิ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปเกรียนจริง มาครับมาครับ โอ้ยโดนลูกซองโอ้ผมแพ้ลูกซอง ทุกคนผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวเองน่าจะแพ้ลูกซองนะครับ แล้วคือตรงนี้คนโคตรเยอะเลยฮะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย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 ลูดไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะดักเออมาดิโอ้โห อะไรวะทำไมโดนลูกซองบ่อยจังเลยคือมึงจะให้กูมีชีวิตที่แสนสบายไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยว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  มาดิลากขึ้นหัวไปดิลากขึ้นหัวไปดิทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งบ้องไง ทะลึ่งบ้องไง ทะลึ่งบ้องไง โอ้โห โคตรเซ็งเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลากหัวไปดิลากหัวไปดิเฮ้ยทอมสันโกงจัดเฮ้ยเฮ้ยทอมสันโกงจัดโอ้ เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงกันน่ะทำไมไม่ยิงกันนะครับเกรียนเกินไปหรือเปล่า เกรียนเกรียนมึงมึงเนี่ยตัวดีเลย มึงมึงนี่มึงนี่ตัวดีเลยมึงนี่ตัวดีเลยมึงนี่ตัวดีเลย very good มึงนี่ โอ้โห คือถ้าผมมีอันวาโลผมบอกเลยมันไม่ได้แอมผมหรอก เนี่ยถ้าผมมีอันวาโลอ่ะถ้าผมมีอันวาโลที่เพิ่มเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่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 ระยะประชิดไม่ระยะประชิดไม่ระยะประชิดเฮ้ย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  โอ้โหกูไม่ได้อยากเล่นระยะประชิดเลยครับ ปืนเกรียนจริงแต่ว่าถ้าเราไม่เล่นระยะประชิดมันก็เท่านั้นถ้าเราอยู่ระยะประชิดเราก็โดนในพวกลูกซองเกรียนอยู่ดีนะครับ อือหืออือหืออือหือ อืมเหลี่ยม เหลี่ยมเอ้ย เอ้ยเอ้ยเข้าหัวลากหัวลากหัว ลากหัวโอ้โหตัวนี้ไอตัวนี้บ่อยเกินไอตัวนี้บ่อยเกินผมรู้สึกว่ามันจะบ่อยเกินไปแล้วนะครับมันจะไม่ไว้หน้าผมเกินไปแล้วนะ เอ้ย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 ย่อผ้ามึงย่อผ้ามึงตลกเหรอ เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยอีกตัวเนี่ยไอเนี่ยอีกตัวเนี่ย ไอไอเนี่ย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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โหผมชักไม่ไหวแล้วนะ ผมอยากเล่นลูกซองแล้ววะแต่ขี้เกียจออกไปเปลี่ยนปืนแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรโดนอะไรเฮ้ยกูโดนอะไร เฮ้ยผมโดนอะไรอะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่ามึงเนี่ยมึงมึงสองตัวเนี่ยมึงสองตัวเนี่ย หลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้ว หลายครั้งแล้ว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 โอ้โหไอ้ไอ้นี่หลายครั้งแล้วไอ้หมวกส้มเนี่ยไอ้หมวกส้มเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ <laughs> เกลียนละเกลียนคนโคตรมันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้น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  เดี๋ยวเราจะแบบ อยู่ในที่ที่มันกินเกรียนหน่อยนะครับตรงนี้มีคนปะตรงนี้มีคนปะ อ้า โคตรเกรียนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อนหามุมดีๆกัน หามุมดีๆกัน หามุมดีๆกันหามุมดีๆกัน ไม่ค่อยยากออกไปไหนละ เอ้ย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  โอ้โหผมจะลากขึ้นหัวทำไมเป้าบานขนาดนี้เฮ้ยมันจริงวะครับทุกคน มึงเนี่ยมึงเนี่ยตัวดีเลยมึงเนี่ยตัวดีเลยมึงเนี่ยตัวดีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นสไนนะครับ มีคนเล่นสไนนะครับ ดักแม่งเลย นู่นเฮ้ย เนี่ยมาเด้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 ถ้าไปศพไอ้นี่มันค้างอยู่อย่างนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงยิงกูหลายครั้งแล้วกูจำมึงได้ มึงมึง มึงยิงกูหลายครั้งแล้วมึงยิงกูหลายครั้งแล้วกูจำได้เพื่อนยิงกูหลายครั้งแล้วไอ้หมวกส้มเมื่อกี้เนี้ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย ไม่ออกไปทางอื่นเลยเหรอ ออกไปทางอื่นก็เจอไอ้พวก ลูกซองมันลูดเอานะครับ นี่ไงนี่ไงกูได้ยินเสียงโอ้ยอ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาครับ ไอ้ก็ ไอ้ก็ไอ้ก็ เกลียนจัดทุกคนครับอยากเกลียนเลยผมต้องตายผมเอ้ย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  ผมไม่อยากปั๊มยานะครับยิงหัวถ้าผมฆ่าคนด้วยปืนลูดได้ผมจะได้เลือดนะครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหเลือดน้อยทำไมทำกับผมอย่างนี้ มันจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออเออ เออเออเออเอ้ยเอ้ยเออเอ้ยโอ้ทำไมไม่ตายอ่ะ เหี้ยโคตรมันเลย โคตรมันเลยครับโอ้ยโดนโดนตุ๋ย ชักไม่ไหวแล้วนะ ชักไม่ไหวแล้วนะที่ผมจะต้องมาโดนตุ๋ยอย่างเงี้ย เอาไปกิน เอาไปกินนี่นี่ตุ๋ยดีนักตุ๋ยดีนัก เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินนี่นี่ตุ๋ยดีนักตุ๋ยดีนัก ตุ๋ยดีนักตุ๋ยดีนัก เฮ้ยนี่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 ไอ้นี่ไอ้นี่เล่นเล่นเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหมือนกันตายคู่ตายคู่ปะวะ ตายคู่หรือไม่คู่ไม่รู้นะครับหมดเลย ขนหมดนี่นู่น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  เออเอ้ย snipe ไอ้บ้า โอ้มันเล่น snipe ครับเกินไป เนี่ยมาดิ เนี่ยเนี่ยมาดิมาดิติดคลีติดคีนัดละสามร้อยติดคีนัดละสามร้อย โอ้ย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 อ้าวมาดิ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  มาดิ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  โอ้ยสับสไนไอตัวนี้สับสไน ตัวนี้สับสไนนะครับ โอ้ โอ้ยิงตามกูไอ้ยี่นี่เอาคืนผมไอ้ยี่นี่เอาคืนผมนะครับมาดิมึงมาดิ มาดิ มาดิ มาดิเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเกณฑ์คนนะครับ เฮ้ย มาดิมาดิลากขึ้นหัวไปดิลากขึ้นหัว มาดิมาดิ มาดิหมอบหมอบถึงก็หมอบโอ้ยมีคนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีคนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ขึ้นมาเขาบอกว่าครับ คนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ้าเอ้าผมจะยิงลงไปข้างล่างไอ้ทุกคนหมดนี้ยังมันนะครับคือโคตรเกรียนเลย จะโดนไอ้เชนี่ไอ้เชนี่ ไอ้หานี่ไอ้หานี่ไอ้หานี่โอ้โหโอ้โห ทำไมรู้สึกว่ากูจะตายบ่อยเหลือเกินคือตอนนี้มันมีแต่คนเกรียนๆแล้วนะครับ คือไอ้คนไกลๆมันก็หายไปหมดแล้ว เนี่ย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ยทำไมยิงไม่ออกโอ้โหผมจะงัดหัวมันยิงไม่ค่อยออกครับแต่ว่าวันนี้โกงมากเลยนะครับ เออมาดิมาดิ มาดิกูรู้ว่ากูรู้ว่า ไม่คนมีคน โอ้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กูรู้แล้วว่าเวลาตัวเองโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เกียนมันเกียนขนาดไหนนะครับแต่มันมากเลย เนี่ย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  โอ้ยโอ้ย เห็นว่าแต่ไกลเลยเห็นว่าแต่ไกลเลยว่ามันง้างลูกกระสุนนะครับ เห็นเห็นเห็นมาแต่ไกลเลยว่ามัน โอ้ ผมเห็นมาแต่ไกลเลยว่ามันง้างลูกกระสุนนะครับมันวะ เพราะว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็นปืนที่ไม่ค่อยได้เจอกันง่ายๆนะครับผมเลยไม่ไม่ได้ฝึกเลยแต่ว่าตอนนี้มันก็มีมีให้เล่นในหมดเอ้ยทำไมไอ้ตัวนี้มันไอ้นี้จังวะเออล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงไปดิ ล่วงไปดิใครคว้างระเบิดวะเอาระเบิดมาจากไหนวะ เฮ้ยมันมีระเบิดด้วยเหรอ ใครใครยิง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  เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใครยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ทะลึ่งแหละ ทะลึ่งแหละทะลึ่งแหละใครยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ๋อ ไอตัวเดิมปะนี่อ๋อไอทุกคนมันวะรู้สึกว่าจะมีแค่แค่โอ้ยตัวนี้แม่ง ไอห่าผมเอาคืนมาแน่ละมาดิพอคืนมึงแน่ละ โอ้มันเปิดผมก่อนมันเห็นผมเกิดมันก็เปิดผมก่อนแม่งเกรียนเกินทะลึ่งไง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 เออล่วงไปดิล่วงไปตรงดิ ล่วงล่วงไปตัวล่วงไปตรงดิ ล่วงไปตัวนึงดิงัดหัวไปดิ เนี่ยงัดหัวไปดิงัดหัวไปดิ งัดหัวไปดิงัดหัวไปดิ เฮ้ยโอ้ บ้ามึงอีกแล้วผมจะฆ่ามันไม่ได้เลยฮะ นี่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 ไอ้เชี่ยนี่กลัวส้นตีนกวนส้นตีนนักนะมึงอ่ะ กลัวส้นตีนนักนะมึงอ่ะ เนี่ยกลัวส้นตีนนักนะมึงอ่ะ เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน ขอปั๊มยาก่อนครับ มันมันเห็นผม เออไปดิ ตายปะวะ เฮ้ย ไม่ตายนะครับ มาดิ ลากขึ้นหัวลากขึ้นหัว ไอตัวยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ไปไหนวะ เนี่ย เนี่ยสไนสไนหรอมึงอ่ะสไนหรอสไนหรอไอตัวยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ตัวนู้นครับ ตัวนู้นครับ ลากขึ้นหัวไม่ได้ฮะไม่ได้คิว ไอ เอ็ม เจ็ดเก้า ไอ เอ็ม เจ็ดเก้า มาดิมึงหลายครั้งแล้วก็กลัวมึงหลายครั้งแล้วกูเห็นตั้งแต่เล่นมาแรกๆแล้ว เอ้ยโอ้โหโดนดัก โอเคครับก็วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับกับ เอ็ม เจ็ดเก้า อันใหม่นะครับคือเกียร์นะเกียร์นะเอาดีๆเนี่ยมาดิมาดิหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดเอ่อไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แบบมีกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับผมก็มันกันมาพอสมควรแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายไปฮะไปฮะ